สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ไอด้าสิพามาแกงเห็ดพี่น้อง สิมาแกงเห็ดสู่กินเนาะพี่น้องเนาะ แกงเห็ดขอน แกงเห็ดมันปู เห็ดเผิ้งน้ำตาล แกงเห็ดรวมเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ นำกันมื้อนี้ ก่อนอื่นแม่ไอด้าก็ขอขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การเยี่ยมชมช่องแม่ไอด้า CHANNEL ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวแม่ไอด้าสิพาแกงเห็ดสู่กินเด้อจ้า ผักอีตู่สดๆ จากระเบียงบ้านเลยพี่น้องเนาะ ไปเก็บผักอีตู่กันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หอมค่ะ อันนี้เป็นหัวคิงไคพี่น้อง ตะไคร้ ตะไคร้แม่ดาก็สิตัดเอาสดๆ เลยไปตำไปแกงเนาะพี่น้อง นี่มีดก็หลุดอีก เอ้า เออนะ ออกจั่งซี้แหละ โอ้ ได้แล้วพี่น้อง อันนี้บ่ได้โฆษณาเด้อพี่น้อง บ่ได้ค่าโฆษณา <laughs> แม่ดากินยี่ห้อนี้ประจำพี่น้อง อร่อยดีนี่ของน้ำยานางกระป๋องกับหน่อไม้มานำกันพี่น้องนี่เข้มข้น แม่ดาสิเทลงไปในหม้อเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นน้ำยานางสำเร็จรูปมาแล้วพร้อมกับหน่อไม้ แม่ดามักมักกินยี่ห้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปซื้อมากินเบิ่งเด้อ แซ่บแซ่บ จากนั้นแม่ดาก็สิมาเทนะพี่น้อง มาเทลงเลยนะพี่น้อง น้ำยานางข้นๆ เปิดไฟ แล้วเราก็สิเติมน้ำลงไปอีกพี่น้อง จะได้ซดน้ำ เห็ด นี่พี่น้อง เห็ดของเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นเห็ดขอนสนกับเห็ดเผิ้งน้ำตาลเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นพริก เก็บจากสวนพี่น้อง ลูกโดด แล้วก็ผักอีตู่สดๆ อันนี้เป็นเห็ดมันปูเนาะพี่น้อง กับเห็ดแตดำขาส้ม แล้วก็พริกที่เราเตรียมไว้จะใส่แกง หม้อเราก็เดือดแล้วพี่น้อง บัดนี้แม่ดาก็สิเอาพริกลงเลยเด้อพี่น้อง กับตะไคร้สดๆ หอมๆ เลย เดือดแล้วพี่น้อง นี่แม่ดาก็สิเอาเห็ดอันนี้ลง เพราะว่าเห็ดมันปูที่แม่ดาเก็บมาสดๆ นี่แม่ดาล้างสะอาดแล้ว แต่บ่ได้ลวก ก็เลยสิเอาลงก่อน เอาลงก่อนเห็ดอัน เอาลงก่อนเห็ดอันนี้เนาะ เห็ดแต้ดำ เห็ดแต้ดำกับเห็ดมันปูเอาลงก่อน เพราะว่าเห็ดขอนสนกับเห็ดเผิ้งนี่คือเฮาลวกแล้วพี่น้อง ต้มน้ำออก ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็สิสุกง่ายหน่อย เฮาก็เลยเอาเห็ดสดลงก่อน แม่ดาลืมทัพพีอยู่ไสน้อ บัดนี้ไปหาทัพพีก่อนเด้อพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง ได้ทัพพีแล้ว คนๆ จักหน่อยพี่น้อง โอ้ย น้ำยานางข้นๆ เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย หอม เห็ดสดๆ มีแต่แนวสดๆ พี่น้องเอ้ย อย่างเดียวบ่ค่อยสดคือคนนี่ล่ะ คนแกง <laughs> กับคนหาเห็ด เฮาก็สิปล่อยไว้สักพักหนึ่ง พอให้เห็ดสุกเนาะพี่น้อง พอเฮาเห็ดใกล้สิสุก แล้วเฮาจั่งสิมาเอาเห็ดขอนสนกับเห็ดเผิ้งลงไปทีหลัง แล้วเฮาก็สิตามด้วยลูกโดด สุดท้ายก็ผักคุณตู่ใส่ลงไปก็สิ โอ้ย แซ่บปานหยังพี่น้อง เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเฮาจั่งสิมาปรุงรสกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เห็ดมันปูกับเห็ดแต้ดำเฮาสิสุกแล้วล่ะพี่น้อง สุกแล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาใส่เอาเห็ดขอนสนกับเห็ดเผิ้งน้ำตาลลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ลงไปเลย พี่น้อง แล้วก็แม่ดาสิเอาลูกโดดลงแล้วเด้อพี่น้อง ลูกโดดแม่ดาเก็บจากสวน สดๆ จากสวนเลยนี่พี่ นี่ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง แล้วก็เป็นสุกอ่อนอัวรัว ตักกินแซ่บพี่น้อง เบิ่ง แม่ดาก็สิรอให้มันเดือดอีกทีหนึ่งก่อน ปล่อยให้เขาเดือดอีกจักพักหนึ่งอะพี่น้อง พอคิดว่าสุกแล้ว เฮาจั่งสิมาปรุงรส เดี๋ยวเฮามาปรุงรสกันเนาะพี่น้อง รอให้สุกแป๊บหนึ่ง โอ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง ลูกโดดเฮาเริ่ม ลูกโดดเริ่มสุกแล้ว อันนี้ไอ้ดาสิมาปรุงรสเด้อพี่น้อง แม่ดาสิตัดเปรี้ยวจักนิดนึงพี่น้อง แกงเห็ดใส่น้ำขามเปียก น้ำขามเปียกน้อยเดียวพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้ก็คือ น้ำปลาร้านะพี่น้อง น้ำปลาร้าลงไปพี่น้อง พอละ ใส่หลายดอก เพราะว่ามันสิใส่รสดีลงไป แม่ได้ใส่รสดี แล้วก็ผงชูรส ไผมักก็ใส่เนาะพี่น้อง บ่มักก็บ่ใส่ แม่ได้ใส่ตัดจักหน่อย เพราะว่าบ่ใส่รสดีไปแล้ว บ่ใส่หลาย แค่นี้อะพี่น้อง สุกเรียบร้อยพี่น้อง บัดนี้เราก็สิใส่ผักอีตู่ตบท้ายเลย เราก็สิเบาไฟลงจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราปรุงรสแล้วมันสิเดือดเกินก็บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าดอกว่า แม่ดาก็จำนำแม่มา <laughs> ว่าเวลาสิปรุงรสนี่ต้องเบาไฟลงพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ใส่ผักอีตู่ลงไป เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ บัดนี้เดี๋ยวเราจะไป แม่ดาสิพากินข้าวแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ แกงเห็ดสดๆ แซ่บหลายพี่น้อง หอมหอมผักอีตู่ แกงเห็ดขอนสน เห็ดอันมันปู เห็ดเผิ้งน้ำตาลปนกัน แกงเห็ดรวม ใส่หน่อไม้พร้อม น้ำยานางพร้อม แซ่บๆ นัวๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำแม่ไอดาเด้อค่ะ แซ่บๆ พี่น้อง หอมหอมผักอีตู่
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะมากินข้าวกับทูน่า
ทูน่า เอิ้นพี่น้อง
ที่นี่มีมะเขือเทศ ที่นี่มี
แตงครับ
แตงครับ แล้วก็ที่นี่
แกงเห็ด
แกงเห็ด
ของใครคะแกงเห็ด
ของแม่ครับ
ของแม่ครับ อ่ะ เอิ้นพี่น้องนะครับ มากิน
พี่น้องครับ มากินนำแม่ดาด้วยครับ
เอามองพี่น้องหน่อยดิ
พี่น้อง
มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า แกงเห็ดแซ่บๆ พี่น้อง ฮ้อนๆ เลยนี่ เคี้ยวดีๆ นะลูก เอาไปตรงนั้น เออ อย่าลืมกินแตง กินมะเขือเทศนะคะ มาพี่น้อง มากินแซ่บๆ นำกันพี่น้อง สดฮ้อนๆ จับแขนหน่อย เออ ครับ พี่น้อง แซ่บพี่น้อง หอมผักอีตู่ เห็ดขอนสนนี่สิเป็นยำกุดกุดกุดแซ่บคือเห็ดขอนบ้านเฮาพี่น้อง แซ่บบ่ครับลูกหล่ะ
ชอบครับ
นั่นน่ะ กินมะเขือเทศ กินนั่นแหละพี่น้อง เบิ่งนำเด้อลูกเด้อ แซ่บพี่น้อง เห็ดขอนสนนี่แซ่บ ยำก็แซ่บพี่น้อง เอาไปยำ ยำใส่วุ้นเส้น ใส่หมูสับจักหน่อย แซ่บคือเก่า นี่ เห็ดที่เราไปเก็บอะ ลูกชาย อย่างกุดกุดกุดพี่น้อง แซ่บบ่ครับ แซ่บครับ กินนมซะ สะอึก กินนม กินนมลูก สะอึก สะอึกเอาเนื้อเอาหนังแหละ เอา แซ่บแฮงพี่น้อง เอาวะ ลูกโดดกันง่ายๆ อยู่ <laughs> เผ็ดนี่แหละพี่น้อง พริกอันนี้บ่แม่นพริกหวาน พริกเผ็ด มันเผ็ด มันเผ็ดทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ ว้า เวลากินข้าวเบิดละ เก่งค่ะ โอ้ กินนมก็หมดอ่ะ เอา
พี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ ครับ
เจอ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย